โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่สาธุชนทุกท่าน Good evening everyone ขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่านทุกคน ก่อนที่เราจะเข้านอน ก่อนที่เราจะ go to bed เนี่ย เราจะมาเติมอาหารให้กับหัวใจ เราจะมาเติม knowledge เราจะมาเติม wisdom นั่นก็คือปัญญา ผ่านธรรมะของท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวชิโรดม ในคืนนี้ส่งเราเข้านอนก่อน เอาละธรรมะในเรื่องคืนนี้ เราเนี่ยจะพบกับเรื่องไหน ส่งเราเข้านอนให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ เดี๋ยวเราไปพบกับท่านเจ้าคุณอาจารย์ พระเมธีวชิโรดม หรือท่าน ว.วชิรเมธีกัน
มีเรื่องเล่าว่าที่หมู่บ้านชื่อรากาวาโกะซึ่งเป็นหมู่บ้านโบราณในประเทศญี่ปุ่น เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในกลางหุบเขา และหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะมีสะพาน เป็นสะพานแขวนแต่โบราณนะ
ครับ
กั้นอยู่อยู่ตรงกลางระหว่างเขา แล้วข้างล่างนั้นก็มีแม่น้ำที่เชี่ยวกรากมากๆเลย อยู่ลึกลงไป
อืม
อยู่มาวันหนึ่งนายพรานก็ไปเข้าป่าล่าสัตว์ พร้อมกับลูกน้องกลับมา <coughs> แบกกวางมาด้วย ผู้ใหญ่บ้านก็จะออกไปทำธุระในเมือง
ครับ
คนสองกลุ่มก็มาเจอกันกลางสะพานพอดิบพอดี แล้วเกิดอะไรขึ้น
อืม
เล่าได้ไหม
ได้พระอาจารย์เล่าดีกว่าครับไหนๆ
เอาเอาให้จบเลย
ใช่พระอาจารย์เล่าให้จบเลย
อ่า <coughs> ทั้งสองกลุ่มก็มาเจอกัน ไม่มีใครยอมถอยเลยอ่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ถอยเพราะเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านนะ
อืม
มีศักดิ์ศรี
ครับ อีโก้
ใช่นายพรานก็ยิ่งใหญ่มาก เพิ่งไปล่าสัตว์มา จะมาถอยกันกลางสะพานไม่ได้
อืม
แต่ถ้าไม่ถอยก็เดินไม่ได้เพราะสะพานมันแคบเหลือเกิน
อืม
<coughs> หัวหน้าหมู่บ้านตอนแรกก็คิดว่า อืมถอยดีกว่านะนายพรานมันแบกกวางมันมันหนัก
ครับ
แต่ลูกน้องก็ยุ บางช่างยุนี่อันตรายมากนะ
อืม
ทั้งทั้งที่ผู้นำอาจจะคิดว่าถอยนะมันเรื่องเล็ก แต่บางครั้งมีบางช่างยุ ลูกสมุนอยู่ข้างๆเลยทำให้ตัดสินใจผิดพลาดทันที
อืม ครับ อืม
ลูกน้องของผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่านายเป็นถึงผู้ใหญ่บ้าน <coughs> ท่านนายถอยนะ งานนี้เสียศักดิ์ศรีมากเลย
ครับ อืม
ส่วนลูกน้องของนายพรานก็บอกนายเพิ่งล้มกวางมานะ
ครับ
แล้วมีอะไรที่นายต้องกลัว นายแข็งแรงมากที่สุดในหมู่บ้าน มีอะไรที่จะต้องไปยำเกรงผู้ใหญ่บ้านกระจอก เอ้า หัวหน้าของสองฝั่งโดนลูกน้องยุ
อืม
ก็เลยยืนเผชิญหน้ากันจังก้าเลย ไม่มีใครถอยให้ใคร ยืนยักแย่ยักยันกันอยู่อย่างนั้นเป็นสิบนาที ผู้ใหญ่บ้านคิดว่าเฮ้ยถอยดีกว่าไม่เป็นไรหรอก
อืม
แต่ลูกน้องบอกนายถ้านายถอยนะนายจะปกครองยังไง
ครับอืม
อีกหน่อยนายพรานมันก็ไม่ฟังนายแล้วฉะนั้นนายต้องหยัดยืนในอำนาจของนาย
อืม
ลูกน้องนายพรานบอกนาย นายเนี่ยยิ่งกว่าเจ้าป่าอีกนะเข้าป่าแต่ละครั้งเนี่ย <coughs> แค่กระแอมที่หนึ่งเนี่ยนกหนูหูปีกสิงโตเงียบกริบ
อืม
มีอะไรที่นายต้องกลัว นายก็บอกเออ เอาวะไม่ถอยก็ไม่ถอย
ครับอืม
ทั้งสองฝ่ายก็เลยโกรธเงื้อง่าขึ้นมาจะชกกันกลางสะพาน
ครับอืม
นะอีกฝั่งหนึ่งก็หยิบปืนผาหน้าไม้ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งก็ ยุกันเต็มที่เลยเตรียมสรรพกำลัง
อืม
โชว์มือโชว์ไม้นะครั่นเนื้อครั่นตัว
ครับ
จะเข้าไปตะลุมบอลกลางสะพาน
อืม
แต่ก่อนที่นาทีชีวิตจะเกิดขึ้น หัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยหรือผู้ใหญ่บ้านบ้านเราเนี่ย ก็คิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าทะเลาะกันแล้วฝั่งใดฝั่งหนึ่งตกลงไปในแม่น้ำเสียชีวิต
อืม ครับอืม
คุ้มไหม
ไม่คุ้มครับ
ผู้ใหญ่บ้านเลยยอมเป็นฝ่ายถอยก่อน พอถอยไปยืนอยู่บนฝั่งลูกน้องก็บอกนาย นายถอยอย่างนี้มันเสียชื่อนะผู้ใหญ่บ้านบอกเฮ้ย วันนี้กูเสียชื่อนะ
ครับอืม
แต่ถ้าตกไปในสะพานกูจะเสียชีวิต
อืม
ยอมเสียชื่อดีกว่าเสียชีวิต
ครับอืม
พูดเสร็จผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยิ้มอย่างใจเย็นนายพรานเดินผ่านไปด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่องในชัยชนะ เรื่องนี้ก็จบลงตรงนี้ แก่นของเรื่องนี้คือแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
อืม
ในชีวิตจริงของเรามีหลายเรื่องถ้าเราดันทุรังเพื่อจะรักษาศักดิ์ศรีดันทุรังเพื่อที่จะบอกว่า เราเป็นฝ่ายถูกต้อง
ครับอืม
ยังไงก็จะพิสูจน์ตัวเองว่าฉันนี่แหละถูกต้อง
อืม
นี่คือยึดในศักดิ์ศรีมากเกินไปแล้วในที่สุดพอดันทุรังไปข้างหน้าก่อให้เกิดเรื่องราวบานปลายตามมาไม่จบไม่สิ้น
ครับอืม
เห็นไหม
ครับใช่
นี่ไม่ใช่คนฉลาด
อืม
ดันทุรังรักษาหน้าตาดันทุรังรักษาศักดิ์ศรีเพื่อจะได้ชื่อว่าเป็นฝ่ายถูกต้อง แต่คนที่คุณไปวิวาทเขา เขาคงไม่รู้สึกดีกับคุณอีกตลอดไป
ครับอืม
เพราะฉะนั้นโบราณจึงสอนว่าถ้าถอยแล้วอะไรอะไรมันดีขึ้นสู้ถอยแล้วชนะ ยังดีกว่าจึงเกิดสำนวนไทยว่าแพ้เป็นพระชนะเป็น มาร
มาร
ในชีวิตจริงในครอบครัวเหมือนกันถ้าสามีภรรยาทะเลาะกันนะ
ครับ
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมถอย
อืม
ดันทุรังจะบอกฉันถูกเธอนั่นแหละผิด
อืม
ถ้าต่างฝ่ายต่างดันทุรังอย่างนี้ไม่นานดอกครอบครัวที่เริ่มร้าวเพราะทะเลาะกัน
ครับ
ก็เหมือนแก้วที่มันเริ่มร้าวแล้วจะให้กลับมาดีดังเดิมมันก็ยากที่จะเป็นไปได้ แต่พอทะเลาะกันปุ๊บอ่ะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมเสียศักดิ์ศรี แล้วก็บอกว่าโอเค พี่ยอมก็ได้
ครับ
อ่ะภรรยาดีใจ ภรรยาดีใจแต่ สามีคืนนั้นแพ้นะ
ครับ อืม
แต่วันรุ่งขึ้นยังกินข้าวด้วยกันคืนนี้ยังนอนเตียงเดียวกันได้ ถอยแล้วชนะ แพ้แล้วอะไรอะไรมันดีขึ้น ก็ดีกว่าดันทุรังไปข้างหน้าแล้วสถานการณ์มันเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม
อืม
นี่เป็นหนึ่งในศิลปะการดำรงชีวิต ที่พระพุทธองค์เองก็ทรงนำมาสอนคราวหนึ่งพระองค์ได้เล่านิทานปรัชญาเอาไว้ ว่ามีหมูสกปรกตัวหนึ่งนะมันอิจฉาสิงโตที่เป็นเจ้าป่า
ครับ อืม
วันหนึ่งเจ้าหมูสกปรกมันเลยไปคลุกโคลนแล้วก็ไปคลุกอุจจาระปัสสาวะจนเหม็นเต็มที่เลย
อืม
มาอยู่หน้าถ้ำของพญาราชสีห์ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์นะ
ครับ
แต่มันก็ท้าพญาราชสีห์ว่าลงมากัดกันให้รู้ดำรู้แดงพิสูจน์ไปแล้วว่าใครคู่ควรต่อตำแหน่งเจ้าป่า
อืม
ราชสีห์โพธิสัตว์ก็พูดออกมาว่า เจ้าหมูสกปรก ถ้าเธออยากได้ชื่อว่า เป็นเจ้าป่า จึงมาท้าตีท้าต่อยกับเราในวันนี้ เราน่ะนะ ยินดียกตำแหน่งเจ้าป่าให้เธอ
ครับ
ยังดีกว่าลงไป กัดกับเธอจนเหม็นไปกับเธอ
อืม
ว่าเสร็จพระโพธิสัตว์ก็ยกตำแหน่งเจ้าป่าให้หมูสกปรกไปเลย
อืม
เห็นไหม
ครับ
นี่ก็คือปฏิปทาของพระโพธิสัตว์ที่บอกว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ถอยแล้วอะไรอะไรมันดีขึ้นดีกว่าลดตัวลงไปต่อยลงไปคลุกคลีตีโมงกับคนอันธพาลสันดานหยาบซึ่งเขาเก่งในเรื่องต่ำๆเขาเก่งในเรื่องแย่ๆเขาเก่งในเรื่องซามๆถ้าเราลดตัวลงไปในระดับเดียวกับเขาไปคลุกคลีตีโมงกับเขาสุดท้ายเรานี่แหละจะเสียผู้เสียคนคนที่ต่ำอยู่แล้วคนที่ซามอยู่แล้วเขาไม่มีอะไรต้องเสีย
อืม
แต่คนที่สูงอยู่แล้วดีอยู่แล้วแต่ถูกยุให้รำต่ำให้รั่วกระโดดลงไปตะลุมบอลกับคนต่ำๆคนแย่ๆในที่สุดคนที่มีต้นทุนทางสังคมนั่นแหละจะเสียหายหนักที่สุดส่วนคนที่ต่ำๆซ้ำๆแย่ๆนั้นเขาชินอยู่แล้วกับการทำเรื่องแย่ๆ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ต่อยกับคนดังแต่ทะเลาะกับอินฟลูเอนเซอร์เขามีอะไรต้องเสีย
อืม
คนอย่างนั้นน่ะก็มีแต่ได้กับได้ ส่วนคนที่มีชื่อมีเสียงมีต้นทุนทางสังคมสูงอยู่แล้วลดตัวไปต่อยกับคนแย่ๆคนต่ำๆคนซ้ำๆไม่ว่าจะด้วยวิวาทะหรือด้วยปฏิกิริยาแบบไหนก็ตามก็มีแต่เสียกับเสีย ฉะนั้นถ้าเราพิจารณาแล้วว่าสถานการณ์บางอย่างในชีวิตของเรา ถ้าเราถอยแล้วอะไรๆมันดีขึ้นถอยยังดีกว่า ดีกว่าดันทุรังรักษาหน้ารักษาศักดิ์ศรีแล้วสุดท้ายความเสียหายมากมายเกิดขึ้นมาในชีวิต
อืม
โบราณท่านจึงเตือนเอาไว้ว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร เราลองไปพิจารณาดูนะว่าเรื่องไหนดันทุรังแล้วเสียหาย อย่าทำเลยนะ แล้วเรื่องไหนถ้าถอยแล้วสถานการณ์มันดีขึ้น ถอยดีกว่า รักษาชีวิตไว้ รักษาเกียรติคุณชื่อเสียงของตัวเองไว้ ดีกว่าดันทุรังที่จะพิสูจน์ตัวเองอย่างคนโง่ แล้วสุดท้ายก็หมดหน้าตัก หมดต้นทุนสังคมที่สั่งสมมาทั้งชีวิต นี่เป็นกุศโลบายในการดำรงชีวิตประการหนึ่ง ซึ่งทรงความสำคัญมาก คนญี่ปุ่นเขาก็ถือปรัชญานี้เหมือนกัน บางครั้งเขาก็ถอยเหมือนกัน คนไทยเราก็สอนกันมาแต่โบราณ พระพุทธองค์ก็ทรงนำมาสอนซ้ำอีก ว่าเห็นไหม แม้แต่ราชสีห์ผู้สูงส่งก็ยังไม่ยอมลดตัวไป กัดกับหมูสกปรกที่ต้องการชัยชนะ ถ้าคนแย่ๆ ถ้าคนพาลสันดานหยาบ อยากได้ชื่อว่าเป็นผู้ชนะ ยกชัยชนะให้เขาเลย ดีกว่าเอาตัวไปเกลือกกลั้วกับคนพาล เอาละ ต่อไปนิมนต์ท่านอรยนวิเคราะห์เรื่องนี้ต่อ นิมนต์ครับ
ก็ สำหรับเรื่องนี้ ผมก็อยากจะวิเคราะห์ ออกมาผ่านเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นเรื่องของ ในชีวิตประจำวันเราเลยก็ว่าได้ว่า
อืม
บางครั้งเนี่ยในความสัมพันธ์ของเรา กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะกับลูกกับพ่อแม่ สามีกับภรรยา เพื่อนกับเพื่อน
ศิษย์กับครู
ศิษย์กับครู
อืม
ตัวอย่างความสัมพันธ์ relationship ที่มันเกิดขึ้น
โอ้โห relationship
ใน relationship
จับสูง
ใช่ครับศัพท์สูง
สัมพันธภาพ
สัมพันธภาพความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น
อืม
เนี่ยบางครั้งเนี่ยผมว่าการถอยออกมาเนี่ย คือการไม่ใช่ยอมแพ้นะครับ แต่เป็นการเสียสละให้อีกคนนึง
อืมอืมอืม
บางครั้งการยอมแพ้ แต่นั่นเกิดจากการชนะใจตนเองแล้ว คือชนะใจตนเองที่จะไม่เถียงต่อ ชนะใจตนเองที่จะหยุดด่า ชนะใจตนเองที่จะขอโทษเขาก่อน
อืม อืม
ตรงเนี้ย ชอบพุทธสุภาษิตหนึ่งที่บอกไว้ว่าอัตตาหาเวชิตังเสยโย ชนะใจตนเองนั่นแหละเป็นดี คืออยู่ชนะใจอยู่แล้วอ่ะ
อืม
คือชนะใจได้แล้ว ก่อนที่จะกล้าขอโทษน่ะ ไม่มีอีโก้หรืออัตตาขวางไว้ ไม่ให้บอก ผมขอวิเคราะห์เรื่องนี้ ผ่านเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย วันหนึ่งนะครับ
สุดยอดนะ
สุดยอดไหมครับเรื่อง
ละละเราก่อน
เรื่องที่สุดยอด <laughs> ยังไม่ทันได้เล่าเลยนะครับพระอาจารย์ relationship
<laughs> เออใช่ใช่แต่รู้แต่แต่รู้ว่าดีแน่นอน
ความสัมพันธ์ relationship ทางศิษย์กับครู
อืมอืม รู้ว่าดีแน่นอน
อ่าครู
อัตตาหาเวชิตังเสยโย
เซโย
ชนะตนนั่นแหละเป็นดีหรือชนะตนนั่นแหละประเสริฐที่สุด
นะจนนั่นแหละเป็นดี ครับ
อ่ะนิมนต์
ได้ขอบคุณครับ
อืม
ก็วันหนึ่งนะ มีสามีครับ กลับบ้านมา เมื่อสามีกลับมาที่บ้านเนี่ยปกติภรรยาก็ทานทำอาหารให้กินนะนะ
อืม
เสร็จแล้วเย็นวันนั้นเนี่ย ลูกแล้ว สามีก็กลับมาที่บ้านพร้อมกันเสร็จแล้วก็กินข้าวปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ย มีไข่เจียวไม่ไหม้อยู่จานหนึ่ง
เรื่องนี้เหมือนจะเคยได้ยินนะ
เอ่อน่าจะใช่ครับ
แต่โยมยังไม่เคยได้ยินก็เล่าเล่าต่อ
โยมโยมไม่เคยได้ยินใช่
เล่าต่ออืม
อัตตาหเวชิตังเสโย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เสร็จแล้วเนี่ย ก็มีไข่เจียวไหม้อยู่จานหนึ่ง ซึ่งลูกกับสามีก็มองไข่เจียวไหม้จานนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรทานข้าวยิ้มด้วยกันอย่างมีความสุข
อืม
ลูกเก็บความสงสัยว่าทำไมพ่อเนี่ยเห็นไข่เจียวไหม้แต่ไม่ติไม่บอกไม่ว่าอะไรแม่เลยทั้งๆที่ไข่เจียวมันไหม้อยู่บนจานน่ะไปทอดยังไงก็ไม่รู้ ตอนนั้นเนี่ยลูกกับพ่ออยู่บนห้องนอนแล้วนะครับพ่อก็บอกลูกว่า ลูก
แม่ยังล้างจานอยู่ในครัว
แม่ยังล้างจานอยู่คือน่าสงสารมากแม่ก็ยังล้างจานอยู่ทำงานหลังจากที่ทานเสร็จแล้วแม่ก็ยังทำงานบ้านอีก
อืม อืมอืม อืมอืม
ตอนนั้นเนี่ย พ่อก็บอกว่าลูก การที่ พ่อเนี่ยไม่ติแม่ไม่ด่าแม่ไม่ว่าแม่เรื่องไข่เจียวไม่จานเดียวเลยเนี่ย ลูกเห็นไหมว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยแม่ทำงานหนักมากเลยนะทำงานนอกบ้านยังไม่พอเนี่ยกลับมาบ้านต้องมาทำกับข้าวต้องมาซักผ้าทำความสะอาดบ้าน
อืม
แล้วแค่ทำไข่เจียวไหม้จานเดียวเนี่ยถ้าพ่อด่าแม่ไปเนี่ยความสุขของแม่ในวันนั้นอาจจะหายไป และถ้าพ่อด่าแม่ไปเนี่ยเราอาจจะทะเลาะกันแล้วกินข้าวมื้อนี้อย่างไม่อร่อยเลยนะลูก
อืม แล้วมื้อต่อไปใครจะทำถ้าแม่โกรธ
ใช่มื้อต่อไปอาจจะต้องซื้อสั่ง
อืม
Grab มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งลูกได้ฟังดังนั้นเนี่ยลูกก็ โอ้โหได้ข้อคิดเตือนใจมากแล้วพ่อก็บอกต่อว่า บางครั้งเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องพูดออกไปหมดก็ได้บางครั้งเนี่ยการที่เราไม่พูดอะไรเลยการที่เราถอยออกมา นั่นแหละคือการที่เราเนี่ย ชนะแล้วชนะใจตัวเองแล้วชนะใจตัวเองในการที่จะไม่ด่าไม่ว่าออกไปทำให้ relationship หรือความสัมพันธ์ไม่แตกร้าวเป็นการไม่ทำลายความสัมพันธ์อีก
อืม
เรื่องนี้อยากจะสะท้อนให้กับความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ในปัจจุบันและผู้ฟังที่ฟังอยู่ในตอนนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อกับลูกพ่อกับแม่แฟนกับแฟนเพื่อนกับเพื่อนหรือความสัมพันธ์แบบไหนก็แล้วแต่
ศิษย์กับครู
ศิษย์กับครูทุก relationship นะครับอยากให้มองว่าเนี่ย เอ่อความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนแก้วนะสมมุติว่าถ้ามันแตกไปใช่ไหมครับอืมมันก็เอามาดามกันได้มาต่อกันได้แต่มันก็ยังไม่เหมือนเดิมอ่ะ ดังนั้นเราควรรักษาไว้ตั้งแต่แรกซึ่งเป็นสิ่งที่งดงามว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เตือนใจเรามากๆเลยก็ขอฝากไว้สรุปก็คืออัตตาหเวชิตังเสโย
อืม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 
ชนะใจตนเองนั่นแหละเป็นดีการถอยออกมาการที่จะขอโทษก่อนนั่นแปลว่าไม่ได้แปลว่าเราแพ้นะครับแต่แปลว่าเราชนะใจตนเองชนะอีโก้ตนเองถึงทำแบบนั้นได้ก็ขอฝากไว้
อืม อืมอืม เยี่ยมมากเนาะ ติดกัน
ติดก่อน
พระพุทธองค์เคยตรัสเอาไว้ว่า ชนะคนอื่นในสงครามเป็นล้านคน ก็ยังไม่นับว่าเป็นยอดขุนพล ต่อเมื่อไรชนะใจตนจึงจะนับว่าเป็นยอดขุนพลที่แท้ พุทธสุภาษิตนี้ก็เตือนจิตสกิดใจเราว่า ในมุมมองของพระพุทธศาสนานั้นการฝึกหัดเอาชนะใจตนเองนั้นประเสริฐกว่าการเอาชนะศัตรู
อืม
เพราะว่าการพยายามเอาชนะศัตรูนั้นน่ะต้องมีคนบาดเจ็บล้มตาย
อืม
แต่การเอาชนะใจของตัวเองนั้น ซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้เราต้องถอยบ้างแต่ว่ามันไม่มีใครบาดเจ็บและล้มตายสุดท้ายทุกคนก็ยังคงรักษาชีวิตเอาไว้ได้ ถอยเพื่อชนะยังดีกว่ามุ่งมั่นจะชนะแล้วแพ้ด้วยกันทุกฝ่ายใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ดังนั้นค่ำคืนนี้ก็จึงขอฝากพุทธสุภาษิตที่ว่าให้เราเรียนรู้ที่จะเอาชนะใจตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีกว่าการพยายามเอาชนะคนอื่น
อืม
ตรงกับสำนวนไทยว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารส่วนในสถานการณ์ไหนเราจะถอยในสถานการณ์ไหนเราจะหยัดยืนในจุดยืนของเราเรื่องนี้ไม่มีสูตรสำเร็จต้องไปดูกันเป็นเรื่องๆไปเหมือนเรื่องเมื่อกี้ถ้า คุณแม่ซึ่ง กลางวันก็ทำงานหนักอยู่แล้วอะกลับมาบ้านนะยังไม่ได้พักเลยต้องมาเข้าครัวทำกับข้าวกับปลาให้สามีให้กับลูก แล้วทั้งสองคนนั้นมาถึงปุ๊บเอาไข่เจียว มันไหม้ในบางมุมแล้วก็ตำหนิกันถ้าเราไม่รู้จักมองข้ามเรื่องเล็กๆบ้าง เรื่องเล็กๆเนี่ยก็จะทำให้สถาบันครอบครัวนะดีไม่ดีก็ล่มสลายลงมาได้เลย
อืมครับใช่
ใช่ไหม แต่ว่าถ้าบางครั้งนะเรามองข้ามเสียบ้างไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องฉลาดไปทุกเรื่องหรอกยอมถอยบ้างยอมงอบ้างนะหรือเหมือนที่โบราณท่านบอกว่าแกล้งโง่ซะบ้างอะไรๆมันก็จะดีขึ้น
ครับ
มีสุภาษิตนะของคนโบราณที่ท่านเตือนเอาไว้ว่าโง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยากฝากให้คิด ทางชีวิตจะรุ่งโรจน์สดที่ผลต้องรู้โง่รู้ฉลาดปราดเปรื่องตนโง่สิผลดีกว่าเบ่งเก่งเดี๋ยวเดียว เมื่อกี้ได้เล่าไว้แล้วว่าผู้ใหญ่บ้านแซงโง่
ครับอืม
แซงถอย
ใช่
นะ โดยที่ทำให้สถานการณ์มันราบรื่นไม่ต้องมาชกต่อยกันกลางสะพานและเอาชีวิตไป เสี่ยงกับการตกลงไปในกระแสน้ำเชี่ยวสุดท้ายทุกคนก็รอดด้วยกันทุกฝ่ายเห็นไหมถ้าอยากยืนเป็นคนฉลาดจะดันทุรังว่าตัวเองก็หัวโขนยิ่งใหญ่มันยอมใครไม่ได้หรอกศักดิ์ศรียิ่งใหญ่ด้วยกันทั้งสองฝ่ายงานนี้ต้องงัดกันให้รู้ดำรู้แดงถ้าหยัดยืนที่จะพิสูจน์ความฉลาดพิสูจน์ความศักดิ์ศรีแบบนั้นสุดท้ายอันตรายจะตามมาดังนั้นบางครั้งเราต้องแซงโง่บ้างแซงว่าเราไม่ได้ยิ่งใหญ่บ้างก็ได้แซงว่าเราไม่ใช่คนสำคัญก็ได้
อืม
แซงว่าเรา ไม่มีอะไรเลยที่จะต้องแบกต้องหามก็ได้นะแซงโง่แล้วอะไรๆมันดีขึ้นแซงถอยแล้วชนะมันก็ยังดีกว่าดันทุรังไปข้างหน้าแล้วก็แพ้ด้วยกันทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นสำนวนไทยที่ว่า แพ้เป็นพระชนะเป็นพาล มาถึงทุกวันนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่ไม่ล้าสมัยแต่เราจะถอยเมื่อไหร่เราจะหยัดยืนในจุดยืนเมื่อไหร่เรื่องนี้ไม่มีสูตรสำเร็จต้องพิจารณากันเฉพาะกรณีไปสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ขอเราทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความสวัสดีโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเท
เทิิ
นอาโรกายาปารามาลาภาสันตุติปารามังตานังเวสสะปารมายาติ
น กายปารมาลาภสันตุติปารมังทานังวิสาสปารมายตินิพพานังปารมังสุ
ปารามังสุขัง